กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จับมือวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมือง ปลูกกัญชาทางการแพทย์ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ทุกขั้นตอนตรงตามมาตรฐานสากล
ทีมข่าวประเด็นเด่นนะคะ ลงพื้นที่มาที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะจับมือกับวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมือง ปลูกกัญชานะคะ เพื่อนำมาเป็นสารสกัดน้ำมันกัญชาใช้ในการบำบัดโรคนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำค่ะ ซึ่งทุกขั้นตอนนะคะ ตรงตามมาตรฐานสากลค่ะ กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก โดยโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสานยศเส จับมือวิสาหกิจชุมชนเกษตรในเมือง ปลูกกัญชาในโรงเรือนใจกลางเมืองกรุงเทพ ที่สตาร์แคทวิทฟาร์ม ย่านงามวงวาน ที่ได้ใบอนุญาตปลูกใบแรกของกทม เพราะเป็นสถานที่ที่มีความเหมาะสม เข้าหลักเกณฑ์ตรงตามมาตรฐานที่กำหนด โรงเรือนที่นี่มีเนื้อที่ต่ำกว่า 50 ตารางเมตร กั้นรั้ว 2 ชั้น มีกล้องวงจรปิด 360 องศา ตามมาตรฐานคณะกรรมการยาเสพติดกำหนดไว้ ถ้าพูดถึงมาตรฐานในการปลูกนี่ต้องมียังไงบ้างคะ
ก็แบ่งเป็นสองแบบแรกก็คือต่ำกว่า 50 ตารางเมตรนะครับก็คือรั้วไม่ต้องรอบขอบไม่ต้องชิด แล้วก็มากกว่า 50 ตารางเมตร ก็รั้วรอบขอบชิด แต่ทีนี้ต่ำกว่า 50 ตารางเมตรจริง แต่ว่าเขาใช้รั้วรอบขอบชิดอาจจะอยู่ในเมือง ทีนี้ความปลอดภัยนะครับจากคณะกรรมการอาหารและยาคณะกรรมการยาเสพติดนะครับเขาก็ให้มีความปลอดภัยเป็นหลัก ก็ถือว่าที่นี่ก็ถือว่าแม้จะต่ำกว่า 50 ตารางเมตร ก็ถือว่าได้มาตรฐานรั้วรอบขอบชิด มีกล้องวงจรปิดเรียบร้อยครับ
ทำไมที่นี่ถึงได้เป็นสถานที่ปลูกกัญชาใจกลางเมืองกรุงเทพคะ
คือที่เนี่ยเดิมทีเราเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ทำเกษตรในเมืองทางด้าน พืชปลอดสารพิษนะครับ แล้วเราเห็นว่า ตอนนี้พืชกัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจ เราก็อยากทดลองปลูกดูครับ เนื่องจากเรามีเทคโนโลยีของเราแล้วก็คือชุดควบคุมในการ ให้น้ำ แล้วก็ในการปลูกโดยเทคโนโลยีทันสมัยของเรา พร้อมแอปพลิเคชันที่เราทำเอง เพราะนั้นเมื่อเรามีโน้ตฮาวตัวนี้แล้ว เราคิดว่าพืชกัญชาเป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถจะควบคุมได้ เราก็นำมาปลูกครับ
ช่อดอกที่เก็บเกี่ยวจากโรงเรือนจะเข้าสู่กระบวนการสกัดสารน้ำมันกัญชาและผลิตยาตามตำรับที่บำบัดโรค ที่กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพร ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำในห้องแลบตรงตามที่ยื่นมาตรฐาน SOP วัตถุดิบต้องผ่านเกณฑ์ สถานที่ อาคาร บุคลากร ต้องสะอาดปลอดภัย พูดถึงการสกัดนี่เราต้องมีมาตรฐานยังไงบ้างคะ
วิธีการสกัดของเราก็คือกรมพัฒนาการกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพราะฉะนั้นเราต้อง ปฏิบัติตามแนวทางที่เรายื่นต่อคณะกรรมการยาเสพติดว่ามีกระบวนการทำการแพทย์แบบดั้งเดิมนะไม่ว่าการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์พื้นบ้านเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการคือ ก็เรียก SOP มาตรฐานในการผลิตเรายื่นคณะกรรมการยาเสพติดแบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้นครับผมเราไม่สามารถประยุกต์หรือปรับที่ขออนุญาตที่เราได้ยื่นไปจากคณะกรรมการยาเสพติดได้ครับ
ยาที่ผลิตได้มาตรฐานจะส่งให้คลินิกกัญชาแพทย์แผนไทย ใช้บำบัดโรคให้ผู้ป่วยวันละไม่ต่ำกว่า 100 คน เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด -19 และมีระบบส่งยาให้ผู้ป่วยที่บ้าน ที่นี่เน้นมาตรฐานรักษาผู้ป่วยตรงตามอาการ และตามตำรับยาที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย อย่างคนไข้เนี่ยที่มาเนี่ยค่ะเป็นโรคคือหลายๆโรคเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานในการรักษายังไง
ครับ ใช่ครับตอนนี้เราจะมีเขาเรียกข้อมูลคัดเข้าหรือเกณฑ์คัดเข้าและเกณฑ์คัดออกซึ่งจะมีผู้ป่วยเช่นผู้สูงอายุที่เป็นโรคหัวใจ หรือผู้สูงอายุที่มีการแข็งตัวของเกล็ดเลือดซึ่งในนั้นในแนวทางการเข้ารักษาในแต่ละตำรับก็จะมีข้อมูลอยู่นะเพื่อให้หมอนะครับมั่นใจในการรักษาแต่ละตำรับเรามีทุกตำรับมีแนวทางการใช้ทุกตำรับครับผม
วันวันหนึ่งนี่รับคนไข้ได้เท่าไหร่คะ
เพื่อลด social distancing ด้วยนะครับเรายิ่งจะเป็นผู้สูงอายุด้วยเราพยายามจำกัดนะฮะโดยลงทะเบียนผ่านกัญชาแอปพลิเคชันวันละ100คนข้อดีก็คือ1เราผู้ป่วยไม่ต้องมารอคอยนะครับลดการสัมผัสนะครับหมอเองก็มีความมั่นใจในการเสี่ยงต่อการเกิดโรคติดเชื้อจากโรคระบาดด้วยและที่สำคัญหนึ่งถ้าผู้สูงอายุถ้ามา visit ครั้งแรกแล้วครั้งต่อไปเราจะใช้ระบบ telemed นะครับสามารถโทรสอบถามโทรติดต่อกันดูอาการผู้ป่วยผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาไม่ต้องเสียเวลามารอคอยไม่ต้องเสี่ยงการสัมผัส ก็ปัจจุบันเราอยู่ในฐานข้อมูลที่รายงานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตอนนี้อยู่ที่ 60,000 กว่าคน นะครับคือฐานข้อมูลของโรงพยาบาลทั้ง9สาขา9แห่งของเรานะฮะของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ผสมผสานนะฮะเรามีประมาณ 60,000 ตอนนี้ 62,000 คนแล้ว
ปัจจุบันมีผู้ป่วยประมาณ 62,000 คน ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยจะพัฒนาตำรับยา เพื่อใช้บำบัดผู้ป่วยที่เลือกรับการรักษาด้วยระบบแพทย์แผนไทย